ฮนาดูเซตสวัสดีครับ
ครับ
เป้ครับ
หมอครับผม
อ่า
อืม
วันนี้สลับตัว
อ่า
ผมใช้งานยาวเลย
อ่า
ถ่ายหลายคลิปเลย
โผล่บ่อยหน่อย
มาทั้งทีเอาให้คุ้ม
อ่า
<laughs> สลับตัวคุณบัมนิดนึง
ครับผม
คุณบัมติดภารกิจ Stay from home
Stay from home
<laughs> อยู่อยู่บ้านไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาว
ไม่มีปัญหา เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมเออเออเออตอนนี้เอาคุณหม้อมาช่วยผมก่อน
ๆครับผม อ่า
วันนี้เรามาให้คะแนนหนัง
อ่าฮะรีวิวอีกแล้ว
รีวิวหนังกันหน่อย เรื่องนี้ ก็น่าสนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
กำลังมาเลยเรื่องนี้
เรา reaction trailer กันไปแล้ว ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับผม
เกมเกิมนี่ไม่เคยเล่น แต่รู้จักเพราะมันดัง
หนังจากเกมอีกแล้ว
มันดังมาก
อ่าฮะ
ดังในเรื่องความโหด เออ เรื่อง Mortal Kombat โอ้โห
เออ
คือมันมีเวอร์ชั่นเก่า
ทำมาหลายภาคแล้ว
เออ ไปทีนึงแต่อันเก่าไม่ ผมจำไม่ได้แล้ว มันนานจัดใน ninety
โอ้โห
เออ นานมาก และตอนนั้นรู้สึกว่ากระแสตอบรับก็ไม่ค่อยดี
เราโดนด่าเลย
มันเหมือนเป็นหนังแบบทำเล่นๆเออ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 คือยุคนั้นน่ะหนัง
<laughs> อ่า
ninety มันมันได้แค่นั้นแหละ
Street Fighter Mortal Kombat และโดนด่าหมดตอนนั้นอ่ะ
Street Fighter ก็มี Street Fighter รู้สึกจะฌองคลอดแวนแดมเลยด้วยตอนนั้นอ่ะ
อ่าอ่าฮะ
เออก็ก็ไม่ก็ไม่รอด
อ่า
<laughs> กลางพอกัน ดักันบงดักันบอลมาเต็มหมดเลยตอนนั้นอ่ะ Evolution โอ้โห
โอ้อันนั้นนี่ โอ้ตาย
ผมไม่ดูเลยดราก้อนบอลเวอร์ชันนั้นอ่ะผมรับไม่ได้ ผมไม่ดูเลยเออ
คือ คือปัญหาจากจากเกมแล้วมาทำหนังเนี่ยอ่ามักไม่ค่อยไม่ค่อยถูกอ่าไม่โดนเท่าไหร่
หนังดัดแปลง เออเออ ไม่ค่อยโดน แต่ว่าหนังจากเกมยุคนี้มันก็เยอะ
อ่า
หลายเรื่องก็ดีขึ้น
Resident Evil ไง
Assassin's Creed
อ่า
เออ อะไรพวกนี้มันก็
ดีก็มีดีก็มี
พัฒนาขึ้นเยอะ
ครับผม
แต่ว่าจุดอ่อนน่ะ อันเดียวกัน
ครับ
story
ใช่บทจะ
เรื่องเนี่ยมันมีปัญหาเพราะเกมอ่ะศาสตร์ของเกมอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
กับของภาพยนตร์น่ะ
คนละแบบเลย
มันไม่เหมือนกันเลย มันคนละเรื่องเออ
ครับผม
มันแบบเกมเนี่ยมันสนุกตรงเราเล่น
ใช่
เนื้อเรื่องอาจจะไม่ต้องดีก็ได้
อ่าฮะ
แต่ถ้า gameplay สนุก มันก็สนุกไงเออ
แล้วนี่ยิ่งเป็นเกมต่อสู้ด้วย
ใช่ fighting
อ่าฮะ
แต่หนังเนี่ย คือบทแต่สำคัญ
อ่าฮะ
คือถ้าบทมันไม่ดีเนี่ย ตอนดูมันก็
มันจะอะไรวะ
ใช่ มันก็จะมันก็จะรู้สึก
อะไรวะ
เหมือนไอ้นี่ Monster Hunter
อ่า
เรารีวิวไปแล้วด้วย Mortal Kombat เนี่ยจุดอ่อนเดียวกัน
ครับผม
เหมือน Monster Hunter เลย นี่คนละค่ายนะ
อ่าฮะ
Mon Hun มันรู้สึกของ Sony
ครับ
อันนี้ของ Warner Brother เออ อันนี้มีฉาย
อ่า
เอช บี โอ Max ของเมืองนอกด้วย เออ ก็เล่าเออขว้าง spoil ก่อนฮึบชึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีเล่าเรื่องย่อแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวต้องมีคนที่ยังไม่ได้ดู เราบอกเตือนกันไว้ก่อน ว่าน่าจะมี spoil
ฮะ
เอาเล่าแบบคร่าวๆแล้วกันนะมันไม่รู้เล่าไงดี
อ่าฮะ เพราะว่ามันก็
<laughs> <laughs> เราเราไม่ถูกเลยเรื่องนี้กูไม่รู้จะสรุปย่อยังไงให้คนดูฟังเลยไปไม่เป็นเลยเอางี้ มันมีเขาเรียกว่าอะไรทัวร์นาเมนต์
อ่า
การต่อสู้
ใช่หนังเน้น
มาแล้วทั้งหมดเก้าครั้ง
อ่า
ที่ผ่านมา และเขาก็ไม่บอกอะไรเรา
อ่า
บอกแค่ว่ามันมีเก้าครั้งนะเว้ย
เออศึกชิงเจ้ายุทธภพ
เออ
เออ
แล้วฝั่งมนุษย์โลกเนี่ยแพ้ทุกครั้ง
แพ้ไปเก้าครั้งรวด
แล้วเขามีฝั่ง Outworld
อ่า
และ Outworld เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเท่
ตัวร้าย
ตัวละครตัวละครเนี่ย
เททุก
character design เนี่ยเท่
เททุกตัว
แต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยไม่บอก
ไม่รู้เลย มึงมาจากไหนก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้ ไม่บอกเราเลยว่าสรุปมึงคือเป็นต่างมิติ
อ่า
หรือต่างดาว
แต่ละตัวเท่ๆทั้งนั้น
หรือคือไม่อธิบายเหมือน Monster Hunter ว่าอีกโลกหนึ่งอะที่ที่มันไม่ใช่โลกมนุษย์อะ
อ่า มาไง อ่าฮะ
มันคืออะไร
เออ
มันมีเป็นจักรวาลเดียวกันแต่คนละมิติหรือคนละจักรวาลไปเลยหรือคนละดาว
อ่า อ่าฮะ
แล้วทำไมมันข้ามไปข้ามมาได้อีกแล้วมาอีกแล้วเหมือนมอนฮันเลย
ไม่
อยู่ดีๆไอ้ Outworld เนี่ยเขาอยากข้ามมาเขาก็มาได้เขาเขาใช้ไอ้พลังไอ้หัวหน้าไอ้ดำๆอ่ะ
เออ อ่าฮะ
วืบเปิดวาร์ป
มาควันมากับควันเปิดภาพ
เปิดวาร์ปมาไอ้ฝั่งพระเอกก็มีไรเดน
อ่าฟ้าผ่ามาเลย
หลอดไอ้เทพหลอดเทพสายฟ้ากูเรียกว่าทอ <laughs> อันนี้เขาก็ใช้สายฟ้าข้ามไป
อ่า วาร์ปมา
วาร์ปไปวาร์ปมาก็ไม่บอกเราว่า Outworld เนี่ยคืออะไร ทำไมมนุษย์ คนเนี่ยใน Outworld เนี่ยทำไมมันถึงไม่ใช่คน
อืม
ทำไมมันถึงมีไอ้สี่แขน
เออ
ไอ้ ละไอ้ท่า prince เจ้าชายเจ้าชายโกโร่
อ่า
มึงคือใคร
มาไงก็ไม่รู้
กูไม่รู้จัก <laughs> แล้วไม่ใช่มนุษย์
อยู่อยู่ดีๆโผล่มาเลย เออ
มันไม่ใช่คน
คนคน
มัน
คน
แล้วเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่บอกเรานะ คือหนึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเด ไอ้ ต่างดาวอะเอเลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่บอก
ใช่
หรือเป็นสัตว์ประหลาด monster ก็ไม่บอกและแม่งมีชื่อฉายาด้วยว่า prince ด้วยเป็นเจ้าชายด้วย
นั่นไง
เป็น prince เลยนะชื่อโกโร่มีสี่แขนหน้าแม่งไม่ใช่คนเลย แขนนิ้วเนื้อแม่งก็ไม่ใช่มนุษย์ ก็เลยงงว่าไอ้ตัวเนี้ย คืออะไรสายพันธุ์ไหน ก็ไม่บอกไม่อธิบายแล้วเห็นทูมอทักไอ้ฝั่งเอาเวอร์ไอ้พวกตัวผู้หญิงก็แปลกๆไอ้ผู้หญิงที่ปากมันกว้างๆอ่ะนั่นก็ไม่ใช่มนุษย์นะ
อ่า ไม่ใช่
เพราะมันอ้าปากเนี่ยขากรรไกรมันไม่ใช่คนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
คือแต่ละคนเนี่ยต้องมาจากคนละที่แน่นอน
บินได้ด้วยมี
เออมีตัวบินได้ด้วย
ผู้หญิงที่เท่เลยเก๋สวยเลย
แล้วก็มีเป็นเป็น
มี
robot ใส่ชุดเกราะ
เออเออเออ
อะอะไรวะ
มีเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง
หลากหลายนะแต่ก็ไม่บอกเลยว่ามาไง
ไม่บอกเราว่าอีอีผู้หญิงที่มีปีกอ่ะที่บินได้อ่ะคือมันไม่ใช่มนุษย์แน่นอนอ่ะ
เออ
คือคุณเป็นเอเลี่ยนหรือคุณเป็นปีศาจหรือคุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมคุณไม่บอกคนดู
นิดนึง
ไอหัวหน้าผู้ร้ายก็ไม่บอกว่าทำไมถึงเก่ง
ใช่ ผมนึกว่าเฉินหลงตอนแรก
เฮ้ยเล่นหลายเรื่องคนนั้นอ่ะผมคุ้นหน้าอยู่เออ
เออผมรู้ว่าเฉินหลงอ๋อไม่ใช่เว้ย
เป็นดาราเอเชียที่เล่นฮอลลีวูดอะเยอะเล่นเป็นตัวประกอบอะหลายเรื่องเออเล่นเล่นหลายเรื่องแล้วก็ทำไมถึงมีพลัง
อ๋อ
ทำไมถึงเป็นไอ้ควันดำๆ
อืม อ่า
ทำไมถึงเปิดวาร์ปได้
บอกแต่ตัวแรกบอกแต่เรื่องราวของพระเอกตอนแรกอย่างเดียว
เออแล้วไอ้ไอ้ตัวผู้ร้ายดูดวิญญาณได้ด้วยนะเออกินวิญญาณได้ด้วยแล้วก็ไม่บอกอะไรเราเลยทั้งสิ้นอันเนี้ยอ่ะกลับมาของเราก่อน
เออ อ่า
มี Outworld สู้กับโลกเราเนี่ย
อ่า
เก้าครั้งเขาชนะหมดเลย แล้วก็ไม่บอกอะไรเราแล้วบอกแค่เนี้ย
บอกแค่เนี้ย
<laughs> และไอ้หนังที่เราดูอยู่เนี่ยครั้งที่สิบ
อืม
เออเออเออ แล้วก็ ฝั่งของโลกคนเนี่ย คนที่จะไปร่วมต่อสู้ได้เนี่ยต้องมีโลโก้
ตาโม
ยี่ห้อ Mortal Kombat <laughs> ไอ้โลโก้เกมก็เลยปกเกม
ยี่ห้อ Mortal Kombat เขามังกรเขาอ่ะ อ่า
ปกเกมเลยแต่พระเอกเนี่ยเก๋กว่าคนอื่นคือเกิดมาในมีเลย
อ่า
เขาเลยเข้าใจว่าเป็นเป็นเป็นปานเป็น birth mark
อ่า
birth เนี่ยหมายถึงว่าเกิดมา mark ก็คือ mark นั่นแหละ birth mark ก็คือรอยที่มีมาตั้งแต่กำเนิดภาษาไทยก็ปาน
อ่าฮะ อ๋อ ปาน
เออ แต่สุดท้ายมาเฉลยตอนหลังว่าไม่ใช่มันเป็นเหมือนแบบว่าบรรพบุรุษเนี่ย เป็น
สืบทอดมา
สืบทอดพลังมาจากบรรพบุรุษ
อ่า
ก็เลยเก่งกว่าชาวบ้านเขาแต่ตอนจบก็ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะ ก็ก็ไม่เท่าไหร่
คือเรื่องเนี้ยบทเนี่ยงงงงงงไปงงมาคือเราไม่รู้เล่าอะไรตอนนี้บท
และและอยู่ดีๆผู้หญิง
อ่าฮะ
นางเอกก็มาเล่าให้พระเอกฟังเล่าให้คนดูฟัง
ใช่รู้มากเลย
วันเนี้ยไปปฏิบัติภารกิจกันในบราซิล
อ่า
แล้วก็ไปเจอพวกที่มีพลังเกินมนุษย์
อ่าฮะ
แล้วก็ไปสู้มาพอชนะปุ๊บไอ้โลโก้เกมเนี่ย
แม่
มันวืบเข้าร่างเลย
ถ่ายเข้าตัว
ถ่ายเข้าตัวแล้วก็มาสืบหาจนรู้ว่าอ๋อไอ้คนที่มีโลโก้เนี่ยต้องไปสู้
ผู้ถูกเลือก
เออเป็นผู้ถูกเลือกเป็นตัวแทนของโลก
อ่า อ่าไป
ไปสู้กับไอ้ฝั่ง Outworld
ซึ่งอธิบายได้โคตรงงเลย <laughs> อะไรของมึงก็ไม่รู้
ซึ่งไอ้ครั้งที่สิบเนี่ยที่ที่เรื่องเราเนี่ย
อ่า
เขามีข้อแม้อยู่ว่าห้ามแพ้
อ่า
เพราะว่าถ้าโลกมนุษย์แพ้เนี่ยมันจะคือสิบครั้งแล้วไง
อ่า
ไอ้ฝั่ง Outworld มันจะมาครองเราครองโลกเรา
อ่ามันจะยึดโลกยึดโลก
ยึดโลกเราฝั่งพระเอกเนี่ยถึงครั้งเนี่ยถึงต้องแบบว่าวุ่นวายที่สุดต้องชนะให้ได้
อ่า
แค่นี้เลยพล็อตจบ
ก็น่าก็น่าจะบอกสักทีว่าเอ็งเอ็งกี่ปีมีครั้งหนึ่งนะเหมือนเหมือนบอลเหมือนบอลโลกว่าสี่สี่ปีจัดครั้งหนึ่งหรือหรือสี่สิบปีครั้งหนึ่งอะไรมึงไม่บอกเลยเลย
เออไม่ เออเออ เออ และสาเหตุที่ต้องสู้กันน่ะ
เออ
ก็ไม่บอก
เออเพราะอะไรใครบมอะไรยังไง
และทำไมแพ้สิบครั้งทำไมถึงต้องให้เขายึดโลกเรา
เออ
ก็ไม่บอกว่าเพราะอะไรยึดทำไมก็ไม่รู้
เพราะว่าจาก
ยึดไปทำอะไรก็ไม่รู้
จากรุ่นพ่อสู่รุ่น
เออ
มาถึงรุ่นตัวพระเอกเนี่ยมีสาม
ร้อยปี
มีเป็นร้อยปีอ่ะแล้วมันตอนนั้นครั้งที่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ คือมันไม่ใช่ไอ้มันไม่ใช่พ่อนะไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเป็นบรรพบุรุษ
เออ
คือโคตรเหง้าสักราชเป็นนินจาเก่า <laughs> เป็นนินจา
ใช่ ตัวสกอร์เปียนอ่ะ
แล้วตายเออปุ๊บแล้วผ่านไปเป็นร้อยปี
เออ อ่า
หลากร้อยปีจนมาถึงครั้งที่สิบเออ
ใช่
แล้วก็ไม่บอกอะไรเราเลยสู้ทำไมกติกาการต่อสู้คืออะไรและครั้งที่สิบเนี่ยเหมือนผู้ร้ายแม่งจะมาโกงโกงก่อน
เรื่องของเรื่องในเรื่องนี้คือเป็นการโกงของผู้ร้าย
เออจะมาโกง
ไม่อยากให้ถึงงานเพราะ
มามามาเก็บฝั่งพระเอกก่อนเออไอ้ฝั่งพระเอกก็เหมือนจะโกงกลับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็สู้กันแล้วก็จบแค่นี้เรื่องมีแค่นี้
อ่า แค่นี้เลย
พล็อตเนี่ยมีแค่นี้เลยแต่ว่าไม่ได้อธิบายอะไรเราให้เข้าใจเลยว่าเพราะอะไรและเป็นอย่างนี้ผมจะพูดอย่างหนึ่งคือโอเคคนที่เขาเล่นเกม
อ่าฮะ
ที่เป็นแฟนของซีรีส์เนี้ย
อ่า
อ่ะแน่นอนเขาย่อมรู้เรื่อง
ใช่
เขาย่อมเล่นเกมมาหลายภาคเขาย่อมรู้
ที่ไปที่มา
story ที่มาที่ไปของแฟรนไชส์นี้แต่เราเนี่ยไม่ได้เล่นไง
ไม่รู้เลย
ก็กูไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้เลย
เล่าให้กูฟังนิดนึง
ไม่บอกเลยเลยเฮียว่าว่าทัวร์นาเมนต์เฮียเนี่ยห่างกันกี่ปีต่อหนึ่งครั้ง
อะไรก็ไม่รู้ต้องสู้กันกี่คู่ถึงจะจบหรืออะไรก็
อ่า
ไม่มีกันเป็นทีมหรือเป็นเดี่ยวแบบมั่วๆสู้ๆงงๆ
มีภาพงานเก่ามาให้ดูสักนิดนึงก็ยังดี
ไม่มีเลยนะ
นี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยมีมีเป็นรูปตรงฝาผนังไงแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยแล้วก็อย่างที่บอก
เออแค่นั้นแหละ
Outworld ก็ไม่ไม่เคลียร์จนถึงตอนนี้ดูจบไปแล้วยังไม่เข้าใจว่าคือผีปีศาจเอเลี่ยนหรือต่างมิติหรือใครอะไรยังไงก็ไม่รู้ไอ้สกอร์เปียนที่คุณหม้อทักอ่ะที่เป็นนินจาตกนรกไปอ่ะกลับมายังไงก็ไม่เคลียร์เลย
เออมาไงอ่ะ เออ
ว่าทำไมอยู่ดีๆกลับมาช่วยพระเอกได้วะ
ใช่
กลับมาสู้กับไอ้ Sub-Zero มีพลังด้วยเก่งด้วยก็งงงมึนๆเอออ่ะเดี๋ยวจะหาว่าด่าเยอะ <laughs> เอาชมมั่ง
อ่า
เรื่องที่ต้องชมก่อน
ครับผม
character design ผมชอบ
โอ้ชุดเชิดนะ
ผมว่าเท่เออเออเออ
เท่
Sub-Zero นี่เท่ที่สุด
โอ้เท่มาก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 
เท่ที่สุดในเรื่อง นักแสดงเก่ง
ออกออกแต่ละซีนนี่อือหือ
เออเออ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเล่นเรื่อง Fast Furious ด้วยคนเนี้ยเออผมจำได้ซีนที่ต่อยกับไอ้ไทลีสอ่ะเออที่ต่อยชนะเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงเอเชียสายแอคชั่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วถ้าย้อนความไปเลยน่าจะเล่นในนี่ด้วยมั้ง The Raid Redemption
อืมหนังดังของอินโดเขา
ที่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 ไม่ใช่ตัวพระเอกเออน่าจะดังมาจากเรื่องนี้ซึ่งยอมรับเลยว่า
อ่าฮะ
Sub-Zero เนี่ยเท่ที่สุด
โอ้ออกเท่ทุกซีนฮะ
คือเป็นตัวละครเดียวในเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออแม่งเฟี้ยวจริง
ใช่
พลงพลังก็เก๋
เปิดตรงเปิดตัวโอ้เสกดาบแล้วตอนเสกดาบแล้ว
โอ้โหโคตรเท่หล่อสุดเออตัวอื่นก็ดีผู้หญิงที่มีปีกก็
อื ม
character สวยเท่
เอามาใหม่เนี่ยเอามาทำไมอ่ะ
<laughs> เอามาหลอกคนโอมาแกง
โผล่ประมาณสองซีนโผล่ซีนแรกแป๊บแป๊บหนึ่งโซอีกซีนตายแล้ว
เหมือนจะเก่ง
เออ
มีหัวน้องหัวหน้าเรียกไปคุยเลยนะโอ้โหตัวนี้แม่งแบบบทแม่งแบบต้องเฟี้ยวตาย
โอ้เปิดตัวมา ตายตายโหดด้วย
แล้วก็อีผู้หญิงปากกว้างๆแล้วก็เท่ที่อ้าปากแล้วมันโอ้โหแบบขาไกลมันปราดเลยแล้วก็เฟี้ยว
อ่า อ่า
ก็ตายง่ายเหลือเกินเออ
นึกว่าเวนอม
แล้วก็ character design เท่หลายตัวสกอร์เปียนก็เท่สกอร์เปียนตอนที่ฟื้นมาแล้วก็เก๋
อ่า ซี
โกโร่ก็ทำดีไอ้สี่สี่แขนก็เท่
ซีซีจีซี จี ถือว่าดีมาก
คนที่เป็นผิวดำผิวสีตัวใหญ่ๆนั่นก็เฟี้ยว
อ่าจะมีแขน
เออเหมือนไซบอร์กอ่ะเออไซบอร์กผมเรียกไซบอร์กก็เท่นั่นก็ทำดีถึงบอกว่า
robot ไซบอร์ก
character design อ่ะใช้ได้
อ่า
ซี จี ดี วี เอฟ เอ็กซ์ Visual Effects อ่ะดี ฉากที่คุณหมอทัก Sub-Zero เท่ทุกฉาก
โอ้โห
ฉากหิมะฉากน้ำแข็งเก๋ การต่อสู้ต่อสู้ก็เท่
ฮะ
ดีเลยเออใช้ได้ฉาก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 ต่อสู้ก็ประมาณนึงนะพอได้ใช้คำนี้พอได้
แต่ ตอนตอนตอนที่เขาใช้เวทหรือใช้พลัง นี่แต่ละซีนนี่เท่มาก
เออ เฟี้ยว
เรียกมังกรมังกรออกมาโอ้เท่
เออใช่มังกรไฟก็เท่เออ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 แล้วพูดถึงเรื่องเรื่องโหดนิดนึงเพราะว่าเกมเนี่ยมันดังเรื่องเรื่อง
อ่า
ท่าแบบ fatality
cutscene cutscene เขาจะโหด
ท่าจบ ท่าจบโหด fatality kill them kill him เออปุ๊บในเรื่องเนี่ยมันก็มีบางช็อต
มี
แต่ผมว่ามันเยอะได้กว่านี้นะ อันอันนี้ความรู้สึกส่วนตัว
ใช่ น้อยไปนิดนึง
คือมันน่าจะเป็นจุดขายที่ดึงขโมยมาจากเกมอ่ะได้คือมันมันมีไม่ใช่ไม่มี
ใช่ ใช่
แต่มันมันมันน่าจะแบบเฟี้ยวได้กว่านี้มันมีที่ทะลุหัวใจไปทีนะปุ๊บแล้วก็มีเอาหัวไปผ่ามีใบเลื่อยทีนึง
เพราะ เพราะในเกมเนี่ยทุกตัวจะมี character cutscene ที่จบโหดๆตอนตอนหนึ่งตัวจะมีถึงสามสี่ฉากเลยด้วยซ้ำ
ท่าตัวเองท่าไม้ตาย มีไอ้นี่ด้วย brutality กับ
อ่า
fatality
อ่าฮะ
คือท่าใหญ่
อ่า
ท่าแรงที่ใช้ซึ่งมันเป็นจุดขายของเกมเล่ยยิ่งของ
อ่า ใช
Play สี่อะไรยุคหลังๆเนี่ยผมไม่ได้เล่นจริงๆแต่ผมดู YouTube
อ่า
ผมมันเท่
ฮะ ใช
มันเฟี้ย่วเงาะเลยในเรื่องเนี่ยมันน่าจะเยอะได้กว่านี้
เอามาน้อยไปนิดนึง
ไอตอนพระเอกฆ่าโกโร่ก็น่าจะแหมน่าจะเท่กว่านี้หน่อยเออเออน่าจะโหดได้กว่านี้หน่อย
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ทำแล้วไหนๆก็เป็นเรท R แล้วใช้คำนี้เออเรื่องนี้
อ่า
R นะเด็กๆไม่ควรดู
ครับ
มันมีฉากต่อสู้ต่อสู้ที่เลือดเลือดสาดอยู่มันมันมีมันมีซีนโหดอยู่พอสมควร
ศาสตร์เลย ลีลาฟันแทงสุดฤทธิ์
ภาษาไทยก็ต้องสิบแปดบวกเออเออเรื่องนี้เรื่องนี้
ครับ
R ก็อาจที่ชมก็มีเออประมาณนี้ Sub-Zero เนี่ยชอบที่สุด
โอ้โห
เท่ที่สุดเล่นดีเท่ต่อสู้ต่อสู้ไอซีนสุดท้ายที่สู้กับสกอร์เปียนอะเก๋เลย
ครับ อือหือ
อันนั้นเฟี้ยวเลยอ่ะก็ประมาณนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรชมเท่าไหร่
ก็มี นักแสดงเรื่องนี้ผมว่า
อ๋อ
เล่นไม่ค่อยแข็งแรง
ขอแวะเรื่องบ่นกลับมาเรื่องบ่น
ฮะ
คือคุณพ่อผมผมดูคุณพ่อ คุณพ่อผมเนี่ยพูดเลยว่าพระเอกอ่ะ
ฮะ
ไม่มีสง่าราศีเลย
โอ้
คือความเท่อะไม่มีเลย
อืมไม่ได้อ่ะ
และ และคือเรื่องนี้เออผมตอนผมดูจบเลยนะความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาในหัวผมเลยว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกเหมือนดูหนังเกรด B วะ ทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะ ซี จี ดีมากนะ
อือฮึ
ไอตัวแรกเลยที่มาไอคล้ายๆกิ้งก่าที่มันหายตัวได้นั่นก็เก๋
โอ้โห
นั่นก็เท่เออนั่นก็เฟี้ยวคือ
อ่า
ซี จี สวย วี เอฟ เอ็กซ์ สวย Character Design สวยแต่ทำไมตอนดูเนี่ยรู้สึกว่ามันหนังเกรด B เกรด B วะ
ผมว่า
ผมก็เลยมาวิเคราะห์ นักแสดง
อ่า
ไม่ถึง
ใช่
สักคนเลย
ใช่
คนที่เป็นผิวดำก็ไม่ถึง
คุณลองคิดเล่นๆว่าถ้าเรื่องเนี้ยสักตัวหนึ่งมีจาพนมเข้าไปอย่างนี้สิ
เออ
อ่า
หรือหรือมีตังจ้างนักแสดงอ่ะ
ลอง ที่ดังๆหน่อยอ่ะ
ที่มันเฟี้ยวไปเลยอย่างเงี้ยผมว่าสุดขีดกว่านี้เยอะ
อ่า ลองมีชองคอสแวนแดมสิ
พระองค์พระเอกอะไรเงี้ยมันควรจะเท่กว่านี้หน่อยปะวะ
อ่า
ภรรยาพระเอกก็เล่นประหลาดลูกพระเอกก็เล่นประหลาด
ใช่
นางเอกซอนย่าก็ไม่ถึง
ใช่มันมันดูขัดขัดอ่ะมันดู
ไอตัวไอเคโน่ไอที่มาหักหลังไอทีมพระเอกก็ไม่ถึง มันน่าจะเป็นแบบตัวโกงที่มันจี๊ดจ๊าด
ใช่ต้องเล่น
กวนเท้าอะไรกว่านี้ก็ฝืดๆ
อ่า
แจกมุกก็ไม่ถึงแจกแล้วเราก็แบบอ้าวมึงนี่แจกมุกแล้วเหรอเนี่ยเลี่ยราดมากคือแบบมุกก็แบบไม่โดน ไอหมวกไอชื่ออะไรไอหมวกแหลมๆอ่ะ
ลูฟี่
<laughs> มันคังเราหรืออะไรวะหรือหรือริวแคงว่ามันมีอยู่สองคนผมงงอยู่สองคน
<laughs> คังเราคังเรา คังเรา
คังเรากับริวคัง
ริวคังริวคังผมยาวเหมือนดังพันกร
เออไอคนคนนั้นอะผมผมชอบนักแสดงผมว่ามันกล้ามมันสวย
<laughs> อ่า
หุ่นดี body แม่งโอ้โหกล้ามแม่งโคตรสวยเลยกล้ามแม่งฟิตมาดีแต่แต่
คังเราเหมือนลูฟี่
acting ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไอ้ลูฟี่ก็ acting ไม่ได้ ลอร์ดไรเดนก็ acting ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เอ้ยแล้วลอร์ดไรเดนเล่นหลายเรื่องด้วยผมจำหน้าได้เล่นไอ้ละโดดลังเดลาซามูไรด้วยคือเป็นหนังไอ้ดาราญี่ปุ่น
คือไรเดนนะผมยกไปถึงภาคที่แล้วนะเท่กว่านี้อีกคือไรเดน
เออ เออเออผมจำไม่ได้แล้วลืมแล้วของเก่า
ภาคที่ผมเกลียดลูกตามากคือ
เออมันต้องเป็นสีขาวตลอดเวลาเออเหมือนคนตาเหลือกตลอดเวลาเออเออเออ มันขาวเฉพาะตอนใช้พลังก็ได้เอ
เออ
อ แล้วก็แบบเป็นนักแสดงญี่ปุ่นที่แบบดังด้วยนะแต่เล่นไม่ถึง
ใช่ พังอะเรื่องนี้เอามาฆ่า
เล่นไม่ถึงเลยเอามีมีสกอร์เปียนนะเล่นดีไอ้นินจาเพราะอันนั้นเขานักแสดงดัง
อ่า อ๋อ
นั่งเล่นเยอะหลายเรื่องเล่น Army of the Dead ด้วยเออ
ครับ
เล่นในนี่ด้วย Last Samurai
อ๋อ
บาร์เลยเล่นเล่นเยอะเลยพูดภาพเลย นักแสดงเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่สุด
ครับ
ของหนังผมดูแล้วผมรู้สึกสะดุดทั้งเรื่องแล้วแบบแม่งน่าจะดีกว่านี้ปะวะ
ถ้ากลุ่มพระเอกเนี่ยเป็น
มันเออมันน่าจะเท่กว่านี้ปะวะคือแบบเสียดายใช้คำนี้เสียดายโอกาสของภาพยนตร์ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่มาก
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกเรื่องฉากต่อสู้ฉาก ซี จี ตัวชุดเชิ้ต costume ตัวละครเนี่ยมันเท่อยู่
เท่
มันไปต่อได้ เสียดายที่ว่าทำไม casting ไม่ดีกว่านี้หน่อยนึงวะ
ใช่
ลงทุนกว่านี้นิดเดียวเอง
จะดีเลยนะ
จะดีเลยมันจะจะโป๊ะเลย
ไม่ ถ้าริวคังเป็นสักเจโจอย่างเงี้ยหรือว่าเอาไม้แองเจโลเราไปก็ได้แล้วเออโอ้โห
มัน <laughs> มันจะเฟี้ยวเลย
เอ อ
คือคือไอเรื่องไอเรื่องเรื่องบทอะเรื่อง story อะเราหยวนหยวนอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าเป็นหนัง
ครับผม มาจากเกมอะนะ
คือมันได้แค่นี้แหละ
ครับ
มันไม่สามารถถ่ายทอดอะไรได้แบบลึกซึ้งไปกว่านี้หรอกก็ไม่ว่ากันไอ้ตรงนั้นอะไม่ไม่ไม่มีปัญหาหรอกแต่ทีเนี้ยแม่นักแสดงเนี่ยมัน
อืม
มันขัดอารมณ์เลยใช่คำนี้มันดึงความรู้สึกให้แบบวูบลงมาเลยเออเกือบดีแล้วกันใช้เรื่องนี้
ครับ เกือบดี
อ่ะก่อนก่อนให้คะแนนขอดูผู้กำกับนิดนึง อ่ะขอ search หน่อย
ฮะ
ดูผู้กำกับนิดนึง ชื่อว่าไซมอนนามสกุลอ่านยากมากแม็กควอยมั้งเออ
แมคควอย
ไซมอนแม็กควอยกำกับมาสองเรื่อง
สองเรื่องถ้วนครับ สองเรื่อ ง
Mortal Kombat เนี่ยเรื่องที่สอง
อ่าแล้วเรื่องแรกอ่ะ
สองปีสองพันสิบสี่โอ้โหไม่รู้จักเลยอ่ะ
นั่นไง
The Night Time Economy อะไรวะหนังอะไรก็ไม่รู้
นั่นไง นั่นไงมีหน้า
คือผู้กำกับใหม่แบบโอ้โหทำไมทำไมกล้าจ้างแบบนี้มากำกับวะ
แล้วโอ้โหทุนมหาศาลขนาดนี้
คือ Mortal Kombat เออทุนนี่ไม่เบานะเรื่องเนี้ยผมบอกเออว่ะตังนะงบผมว่ามันไปหมดตรงไอ้ ซี จี
อ่าฮะ
หมดตรงไอ้ วี เอฟ เอ็กซ์ ก็หมดละผู้กำกับเลยต้องจ้างถูกๆนักแสดงถึงแบบว่าจ้างแพงๆไม่ไหวละมันไปหมดกับไอ้เรื่องพวกฉากหมดละ
อืม
กับไอ้พวก production หมดละมีอาจจะมีส่วนเออและด้วยทุนสร้างผมว่าเรื่องนี้มันคงไม่ได้เยอะแยะอะไรแบบสุดขีด
อ่าฮะ
ขนาดนั้นเออเออเสียดาย ใช้คำว่าเสียดายโอกาส
ไปได้กว่านี้อีก
ไปได้กว่านี้เยอะเลยคือแบบ เล่าเรื่องให้รู้เรื่องกว่านี้นิดนึงนะเออเออเออตัวละครไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้
อืม อืม
บีบให้น้อยลงแต่เล่าให้ดีๆกว่านี้หน่อย แล้วก็นักแสดงโอ้โหถ้าแบบมีชื่อเสียงกว่านี้อ่ะเออเออเออ
ด มีเนมกว่านี้หน่อยอ่ะ
คนดูมันจะอินกว่านี้
อ่าฮะ
มันจะรู้สึกว่าโอ้โหไอ้นี่แม่งเท่โอ้ยไอ้นี่แม่งเฟี้ยวตอนนี้ดูไปแล้วก็เราก็ถามตัวเองไปว่าใครวะใครวะไม่รู้จักสักคน
ใช่ อ่าฮะ
ใช้คำว่าไม่รู้จักเลย <laughs> ทุกทุก character
ใครก็ไม่รู้พระพระเอกเนี่ยเคืองมากเลยอ่ะ
ไม่รู้จักพระเอกนางเอก ตัวเด่น ไอ้ริวคังคังเราไม่รู้จักสักคนเลยผมไม่รู้จักสักคนเลยมีลอร์ดไรเดนกับสกอร์เปียนแล้วก็ Sub-Zero เนี่ยที่คุ้นหน้าอยู่สามคน
เออทั้งเรื่องเนี่ยผมผมให้ Sub-Zero ตัวเดียวเลย
และ Sub-Zero เนี่ยไอตัวรู้จักรู้จักเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นหน้าอีกแม่งใส่หน้ากากอีกเออปิดหน้าปิดตาเวรกรรม
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นไอหัวหน้าผู้ร้ายหน้าผมคุ้นหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ใช่ดังอะไรขนาดนั้นเออเออเออ เสียดายโอกาสของหนัง
อืม
เพราะว่าน่าจะเอามาเล่นเป็นภาคต่งภาคต่อได้เยอะเลย
ใช่
ในอนาคตเนี่ยสามสี่ภาคเนี่ยทำได้เลยได้ทำจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เล่าแบบเออเขาทิ้งติ่งไว้ด้วยไงตอนจบเขามีไอ้นักไอ้ชื่อ character จากเกมเคจอะไรไม่รู้อีกคนนึงที่เขาจะไปตามหา
อ่าฮะ อ่า
ตามหาแชมเปี้ยนคนต่อไป
ยังจะเอาอีกเหรอ
แล้วเขาก็ทิ้งไว้แล้วคนนี้ผมก็งงว่าคือชื่ออะไรผมก็เลยไปดูมาอ๋อเขาเป็นแบบชื่อจาก
<laughs>
character ในเกมเหมือนแบบดังในเกม
เขาตัวตัวบอสตัวร้ายบอกว่า
ไม่รู้เลยไม่รู้เออ
จะไปพากองทัพกลับมากลับมาอีกทีจะมาเป็น
อ๋อ
army เลยโอ้โห
อ่ะใช่ คือเขามีทิ้งติ่งไว้ว่าภาคสองเนี่ยไปได้อีก ฝั่งพระเอกเนี่ยต้องไปเสริมทัพชื่อเคจเป็นน่าจะตัวเด่นในเกมผมไม่เคยเล่นเกมผมไม่รู้จักเออเรื่องนี้มันเสียตรงที่ว่าคล้ายๆ Monster Hunter คือคนที่ไม่เคยเล่นเกมอ่ะจะแบบน็อกไปเลย
มันไม่เข้าใจเลย
ไม่รู้จักแล้วไม่รู้เรื่องไปเลยเออแต่ว่าคอเกมแฟนเกมเนี่ยน่าจะชอบ
อ่าฮะ
น่าจะฟิน
น่าจะฟินกับฉากต่างๆครับ
เพราะว่าตัวละครเนี่ยเยอะแล้วก็ทำออกมาเท่สู้เซอร์อะไรเนี่ยเออมันก็เก๋ไก๋ใช้ Sub-Zero เนี่ยคือเด่นที่สุด
โอ้โห
คือคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักเกมก็ตามเนี่ยผมว่าชอบตัวละครนี้
ฮะ
แน่นอนแน่ๆซับซิ
นินจาน้ำแข็งของเรา
นินจาน้ำแข็งนี่แม่งโคตรผมนี่แม่งแทบอยากซื้อ action figure มาบิดเล่นเลย
อื้อหือตอนเสกดาบผมชอบมาก
เออ คือดูจบแล้วแบบโอ้โหแม่งมี figure ค่ายไหนทำบ้างวะมันมันเท่ได้ขนาดนี้วะคือแบบเออเท่จริงๆอ่ะให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย เรื่องนี้ ผมให้ที่หกเต็มสิบเอออยากให้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าสุดละ <laughs> ได้แค่นี้แหละคุณม่อกี่คะแนน
ห้าเลยฮะ
<laughs>
คือแบบว่า
หนักกว่าผมอีก
ดี ซี จี
เออใช่
กับ ดี Character พอเพิ่มนอกนั้นไม่ได้เลย
ใช่แค่นี้เลย นอกนั้นไม่ได้เลยใช่เนื้อเรื่องไม่ผ่าน
คือขัดใจมากฮะเวลาดู
อ่า นักแสดง
นักแสดงนี่โอ้โห
นี่พลาดที่สุด เป็นจุดอ่อนที่สุดของหนังคือนักแสดงทำให้มันขัดอารมณ์ไปเลยเออ
ฮะ
แล้วก็จุดอ่อนอีกเรื่องนึงคืออย่างที่บอกคนที่ไม่รู้จักเกม
ครับ
ก็จะงงไปเลย
จะไม่เข้าใจเลย
จะไม่เข้าใจแล้วก็จะไม่อิน
ฮะ
เออแล้วก็จะแบบดูแล้วก็แบบงงๆไปหน่อยมึนๆอื่นๆเออ และหนังมันก็ไม่ใช่แบบว่าก็ไม่ได้บันเทิงอะไรมากมาย คือคือไม่ได้ลุ้น ไม่เออเออไม่ไม่มีฉากลุ้นไม่
ไม่เลย เน้นเตะต่อยซะเยอะ
ไม่มีฉากพลิกเพลิกอะไรไม่มี
ไม่มี
เออเล่าเรื่องมันเส้นตรง
ครับ
ง่ายๆเออ มุกตลกตลกก็ไม่ขำเออ ก็อย่างที่บอกเสียดาย ผมถึงให้แค่หกคุณหม้อในห้าเลยนะกับผมอีก คือเสียดายโอกาสของแฟรนไชส์นี้
อ่าฮะ
ว่ามันน่าจะเท่ได้กว่านี้ป่าวะ
โอ้ไปได้อีก
มันน่าจะเติบโตไปได้ไกลหลายภาคมากกว่านี้
ครับ
ก็เรื่องนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกม
อ่าฮะ
ก็ข้ามก็ได้นะ
ไม่ผ่านไปเลย
<laughs> เราพูดตรงๆเราพูดตรงๆเออเออ
<laughs> เพราะว่าดู
หรือหรือหรือใครที่สงสัยอยากดูว่าเออมันโหดไหมต่อสู้ต่อสู้ก็แวะมาดูหน่อยก็ได้
อ่า
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ใช่ใช่
มันก็ไม่ใช่น่าเบื่อถึงขั้นแบบหลับก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
อ่าฮะ
ไม่ถึงขั้นนั้นพอดูได้พอดูได้กลางๆคำเดิมกลางๆคะแนนเราถึงออกมากลางๆไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แบบว้าวเออกลางๆเออเออเออใครที่ไม่ค่อยชอบแบบ
กลาง แต่มันจะไม่สุด อ่าฮะ
แฟนตาซีแปลกๆไม่รู้จักเกมนี้ก็ข้ามก็ได้
อ่า ข้ามไปเลย
ไม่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 น่าเสียดายอะไรขนาดนั้น
ฮะ
ไม่น่าเสียดายไม่น่าเสียใจที่ไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
บ่นเยอะหน่อยเรื่องนี้
อ่าเสีย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เสียดาย
หวังไว้เยอะ
ใช่
ผมมาคาดหวัง ยิ่งดูไอ้นี่นะ trailer นะโอ้โหมันต้องดี
อืม
trailer ทำดีมาก trailer นี่ตัดต่อผมบอกเลยว่าน่าดูมากทำมาแบบว่าตื่นเต้นเลยตอนนั้นน่ะ มันต้องเจ๋งสิวะ
เป็นผมนะอันนี้ส่วนตัวนะ
เออ
ผมจะทำซีรีส์แยกเป็น Sub-Zero ตัวเดียวเลยผมจะไม่รวม Mortal Kombat ผมจะเจาะตัวเดียวเลย
เออเออเออ เพราะว่าจริงๆอ่ะไอ้ Warner Brothers เนี่ยมันมี HBOMax ด้วยนะ
อ่าฮะ
มันทำสตรีมมิ่งก็ได้
อ่า
ทำเป็นซีรีส์แบบ Marvel ไปเลยได้เลย
เออเจาะไปเลย
เพราะว่าอย่างไอ้เรื่องเนี้ยไอ้ Suicide Squad อ่ะมันยังทำจอห์นซีนาเป็นซีรีส์ได้เลย
อ่า
เออมีข่าวลือมาว่าจะทำ Peacemaker
อ่า
จอห์นซีนาเนี่ยเป็นเดี่ยวไปเลย
มนุษย์โถส้วม
เออ
อืม
มนุษย์ฝาโถส้วมเป็นซีรีส์
<unintelligible> ส้วม อะฮะ
Sub-Zero น่าทำมาก
เนาะ เจาะไปเลยเท่กว่าเยอะ
เป็นซีรีส์ของ HBOMax ไปเลย ห้าตอนอะไรก็ว่าไป เออ เนี่ยมันมันจะต่อยอดไปได้อีก
ใช่
แล้วก็เรื่องนี้ก็มีข่าวลือมาว่าภาคสองอาจจะทำ
อา
เราเรารอดู <laughs> อาจจะดีกว่าเดิม
อา ๆ ๆ เราเปลี่ยนผู้กำกับนะอา
ใช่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 ต้องมองตรงนี้ว่าสตูดิโออาจจะแก้ตัว
ๆ ๆ
รอลุ้นว่าถ้ามีภาคสองนะ ขอให้ดีกว่าเก่า
อะฮะ
ขอให้ดีกว่าภาคหนึ่ง ขอให้สนุกกว่าเดิม ขอให้บันเทิงกว่าเดิม เออเออเออโอเคอ่ะก่อนจากไปขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่กดติดตามให้ช่องเรา
อา ครับผม
ขอบคุณทุกๆ Subscriber เลยอันนี้ ขอบคุณจริงๆ มันเป็นแรงพลังกำลังใจเนี่ยให้เราเนี่ยดำเนินเดินหน้าทำช่องกันอย่างต่อเนื่อง โอ้โห
อา
หนังหนึ่งนี่ดูเรื่องไหนมันเนี่ยต้องเอามารีวิวหน่อย
เดือน ๆ หนึ่งเราดู ดูเป็นร้อยอะ
เอามาให้คะแนนหน่อย
อา
เออทำคลิปหน่อย เออ เรื่องไหนอยากบ่นเรื่องไหนอยากชมเราจริงใจ
ครับผม
เราไม่มีแบบว่าต้องมาอวยเอยเรื่อยเปื่อยไม่มีไม่มี
ไม่ครับ
ถ้าเรื่องไหนผิดหวังก็พูดกันตรงๆว่าเออเว้ยเฟลเว้ยเรื่องนี้เออ
ครับ
ถ้าเรื่องไหนโดนก็เราก็เชียร์เต็มที่เลยโอ้โหดูเธอดูเธอดูเธอเออเราจริงใจกับทุกๆคนกับคนดูทุกๆคนของช่องเรา
อะฮะ ครับผม
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คลิปนี้ลองคอมเมนต์ดิเออดูยัง
อืมแล้ว อา รู้สึกยังไงบ้าง
เมาหน่อย
เออ
ชอบไหมหรือว่าแบบโดนเลย อาจจะมีฝั่งโดนเลยก็มี อาจจะมีฝั่งที่แบบโหพี่เฟี้ยว
อา
ชอบเลยทำไมพี่ไม่ชอบวะผมโคตรชอบ หรืออาจจะมีฝั่งคล้ายๆเราโหพี่หนูดูมาหลับ
ครับ พิมพ์มาคุยกัน พิมพ์มาคุยกัน
อาจอาจจะแบบเดียวกับเราก็มีโหพี่หนูหนักหนูหนักกว่าพี่อีกหนูหลับคาโลง
อืม อืม
<laughs> ก็ไม่แน่ ให้คะแนนมาหน่อย ให้คะแนนที่ผม
อา
ผมเรื่องที่หกคุณหมอนี่ห้าอ่ะคนดู ขอคะแนนหน่อยดิ
อะฮะ
ว่าให้กันกี่คะแนนสำหรับคนที่ดูแล้ว เออและก็ใครที่ชอบช่องเราและช่วยเหลือกดติดตามไว้ให้แล้วเนี่ยคอมเมนต์คุยกันแล้วเนี่ย
ครับ
มีอีกสองวิธีง่ายดายสุดขีดแชร์คลิป แชร์ช่อง
อา
แนะนำช่อง แนะนำคลิปเราเนี่ย
บอกต่อ
ไปให้เพื่อนๆของคุณคุณ
ครับผม
คุณอาจจะคิดว่าอุ้ยมันเรื่องแค่นี้เฮ้ยจริงๆมันช่วยได้นะเออจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่โอ้จากสี่เป็นแปดมันมันไปได้อีกเยอะ
จากสองเป็น สะ อา ทุกวันนี้จะจะแตะ
ถ้า
สี่ หลักแล้ว
ถ้าทุกคนช่วยเหลือเราเนี่ย
ครับ
community ของช่องเนี่ยมันก็จะได้โต
ครับผม
ไปมากกว่านี้อันนี้ฝากด้วยอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องใครที่เล่น Facebook
ครับผม
ไปกดไลค์แฟนเพจให้หน่อย
จึ๊กเดียวครับ
โอ้โหง่ายสุดขีดทีเดียวเสร็จไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ฟรีคอนเทนต์มาแล้วโอ้โหผมนี่อัพแหลก
อา
<laughs> นี่ฟิตจัด
สารพัดสารพันเลย
Stay from home ไงว่าง
อา
<laughs> ทำแหลกเลยข่าวสั้นมาเวลโปสเตอร์หนังใหม่ ของเล่นของสะสมที่เพิ่งเปิด pre-order โอ้โหผมแปะแหลก
นี่มีอีกหลายเรื่องที่กำลังจ่อนะกำลังจะมานะ
โอ้โห ผมอัปเดตยับ คือบางบางอย่างเนี่ยมันเราไม่ได้มาทำคลิป YouTube ไงเออ
ครับ
เราก็แยกไปทำใน Facebook แบ่งไปเป็นแบบสอง สองที่เออ
อ่า
อันไหนเป็นแบบเป็นภาพนิ่งอ่านสั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็แปะ Facebook เออเออเออใครที่สนใจนะครับ
ครับผม
แวะไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยเหลือช่องเรา หรือใครที่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้
อ่า
คลิปที่หนึ่งเลย เพิ่งมาจ้าเอกัน
อ่าฮะ
Mortal Kombat โหพี่ด่ายับเลย
<laughs> ที่ไม่คิดเหมือนผมเลยว่ะ
เออ ไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกเหมือนกัน
อ่าฮะ
คุณอาจจะชอบก็ได้ ไม่มีปัญหา
อ่า
no problem หรืออาจจะมีบางส่วนที่แบบ เฮ้ย คิดเห็นตรงกับเรา
อ่า
เฮ้ย พี่แม่งแบบพูดถูกใจ
ใช่
ตรงใจตรงความรู้สึก
อ่าฮะ
หลังจากไปดูมาเลยว่า และถูกใจเรา ถูกใจความเห็นเรา ถูกใจช่องเรา แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ให้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ
อ่า
Mortal Kombat เสียดาย
เออ
น่าจะดีกว่านี้
โอ้